สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเขียนโค้ด kidbright ควบคุมเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะครับ ครับเริ่มแรกเราก็จะนำบล็อกพื้นฐานนะครับ วันนี้เราจะใช้บล็อก แอล อี ดี แบบเลื่อนเมื่อพร้อมนะครับ มาใช้ก่อน จากนั้นเราก็จะใช้เซ็นเซอร์ครับ วันนี้เราจะใช้เซ็นเซอร์หัววัดอุณหภูมิครับ เอาบล็อกมาใส่ จากนั้นเราก็จะวางเงื่อนไขโดยการเอาเงื่อนไขถ้าทำนอกเหนือจากนี้นะครับมาใช้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเงื่อนไขก่อนนะครับ เลือกเครื่องหมายเงื่อนไขมานะครับ จากนั้นเราก็เอาหัววัดอุณหภูมิมาใส่อีกครั้งนะครับ อาจจะทำสำเนาจากอันแรกก็ได้ แล้วจากนั้นเราก็เอาเครื่องหมายคณิตศาสตร์นะครับ ที่สามารถใส่ตัวเลขลงไปนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายวันนี้เราจะกำหนดว่าถ้าหัววัดอุณหภูมิที่บอร์ด kidbright อ่านอุณหภูมิได้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ถ้ามากกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเราจะให้พัดลม L พัดลม ยู เอส บี ทำงาน วันนี้เราจะใช้พัดลม ยู เอส บี นะครับ เราก็จะไปเลือกที่เมนู ไอ โอ นะครับ เลือกบล็อกเขียน ยู เอส บี นะครับ สถานะปิดเปิดมาใช้ก่อนนะครับ เราจะต้องทำแบบปิดอันนึงเปิดอันนึงนะครับ ก็ใช้การทำสำเนา อันแรกเราก็ตั้งให้เป็นเปิดนะครับ อันที่สองเป็นปิด จากนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ บางทีเราอาจจะทำข้อความให้มันสลับกับค่าของอุณหภูมิที่มันโชว์บนหน้าจอ kidbright นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนทำชื่อของตัวเองอ่าสลับกับหน้าจอ ก็จะใช้บล็อกเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นล้างหน้าจอ แอล อี ดี ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้ แอล อี ดี แบบเลื่อนตามด้วยบล็อกข้อความนะครับ เราก็ใส่ชื่อของเราลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นเราก็ไปเอาบล็อกรอนะครับ บล็อกรอ รอ แอล อี ดี พร้อมนั่นเอง เพื่อให้มันโหลดชื่อให้เสร็จนะครับ เราค่อยเปลี่ยนหน้าจอ แล้วก็ล้าง แอล อี ดี ก็คือเคลียร์หน้าจอนั้นนะครับ จากนั้นเราจะใส่คำสั่งที่ให้มันทำงานวนลูปนะครับ ก็คือใช้คำสั่งวนรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็เซฟโปรเจกต์ก่อนนะครับ เพื่อจะนำไปใช้ได้ในคราวหน้านะครับ ก็เซฟโปรเจกต์ก่อน ตั้งชื่อตามปกติของเราไปเลยครับเรียบร้อย จากนั้นก็ลองกด Simulator ดูว่าผลของการเขียนโค้ดของเราเป็นยังไงบ้าง ก็รอสักครู่นะครับ ในวันนี้เราจะใช้ Actuator เป็น ยู เอส บี Fan นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ลาก ยู เอส บี Fan มาเสียบที่บอร์ด kidbright นะครับ จากนั้นก็ซูมให้ใกล้ๆนะครับ จะได้เห็นผลชัดๆ กด Play ได้เลยครับ เมื่อกด Play แล้ว เอาเมาส์ไปคลิกตรงเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เพื่อดูว่ามันจะมีการปรับค่าของอุณหภูมิได้ เลื่อนสเกลนะครับ ทดสอบ เมื่อกี้เราตั้งค่าในคำสั่งไว้ว่า ถ้าอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบเจ็ด องศา จะให้พัดลมทำงาน ให้คำสั่งควบคุมพัดลมทำงานนะครับ อตอนนี้ตั้งไว้ที่ ยี่สิบเก้า องศา พัดลมเริ่มหมุนแล้ว ลองทดสอบแบบอื่นนะครับ ลองเปลี่ยนอุณหภูมิดูนะครับ อาจจะน้อยกว่า ยี่สิบเก้า ก็ได้ อ่า ยี่สิบสอง พอ ยี่สิบสอง ปุ๊บ อ่า พัดลมหยุด ดังนั้นแปลว่าคำสั่งที่เราเขียนนั้นถูกต้องนะครับ เพราะเรากำหนดไว้ว่าพัดลมจะทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิสูงเกิน ยี่สิบเจ็ด องศา หน้าจอก็จะมีตัวเลขอุณหภูมิขึ้นมานะครับ พร้อมกับการหมุนของพัดลม ยู เอส บี แล้วก็มีชื่อของเราสลับขึ้นมา อ่า โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โค้ดควบคุมการทำงานของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ